แม้วันเวลาผ่านไปนานสักเท่าไหร่ แต่พระองค์ก็ยังทรงเหมือนเดิมทุกวันเวลา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่าน ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิต พี่น้องที่รัก วันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมฮิบรูบทที่ 13 ข้อที่ 8 ในหัวข้อที่บอกว่า พระเยซูยังเหมือนเดิม เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
พระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมทั้งวานนี้และวันนี้ และตลอดไปเป็นนิจ
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ในพระธรรมฮิบรูบทที่ 13 ในข้อที่ 8 นะครับ ในหัวข้อที่บอกว่าพระเยซูยังเหมือนเดิม สิ่งที่เราเห็นเนี่ยปัจจุบันของสังคมนะครับที่เห็นเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายจากอดีตนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนจนกระทั่งสมัยนี้เราเห็นถึงการพัฒนาของประเทศ และการเปลี่ยนแปลงของประเทศอย่างมากมาย โลกใบนี้ถูกหมุนออกไปอย่างหลากหลายปี สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ที่ยังพัฒนาอยู่เสมอ เราขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการพัฒนาของโลกใบนี้ทำให้ชีวิตของคนเราสุขสบายมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันเราเห็นถึงว่าศีลธรรมหรือหลายๆอย่างที่กำลังเสื่อมลงไป ขณะที่โลกใบนี้กำลังถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างมากมาย พี่น้องที่รักครับ แต่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงในสิ่งเหล่านี้สิ่งหนึ่งที่ยังเหมือนเดิม และไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนั่นคือความรักของพระเจ้าหรือพระเยซูคริสต์ผู้เขียนฮิบรูยังคงหนุนใจให้เราทั้งหลายว่าพระองค์ยังทรงเหมือนเดิมและไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้วันเวลาเปลี่ยนไปนะครับ พระเยซูยังเหมือนเดิมในวันเวลาที่เปลี่ยนไปนะครับ พระองค์ยังทรงเป็นพระเจ้าเวลาวันนี้และเวลาต่อๆไป เขากำลังบอกว่าพระเยซูที่เราเชื่อและไว้วางใจและที่เรานมัสการนั้น พระองค์ยังทรงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ว่าอดีตที่ผ่านไปแล้ว จะเป็นปัจจุบันที่ยังเป็นอยู่ หรือจะเป็นอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น พระองค์ยังทรงเหมือนเดิมตลอดวันเวลา พี่น้องที่รักครับ อย่างน้อย3สิ่งที่กำลังทำให้เราเห็นว่าพระองค์ยังทรงเหมือนเดิมและไม่เคยเปลี่ยนแปลง อย่างแรกเลยนั่นคือพระองค์ยังทรงเหมือนเดิมในฤทธานุภาพของพระองค์นะครับ ฤทธิ์เดชอำนาจของพระองค์ไม่เคยน้อยลงนะครับ หรือเสื่อมลงไปในตามกาลเวลา พระเจ้ายังทรงช่วย ชนชาติอิสราเอลอย่างไร พระองค์ก็ยังทรงช่วยเราเสมอนะครับ พระองค์ยังทรงเคยช่วยชนชาติอิสราเอลในการอพยพออกมาจากอียิปต์ เพื่อยังไปอยู่สู่ถิ่นดินแดนแห่งพันธสัญญาอย่างไรนะครับ พระองค์ยังทรงฤทธานุภาพอย่างนั้นต่อชีวิตของเรา และยังพร้อมช่วยเหลือในชีวิตของเราอย่างนั้น พระเยซูคริสต์ยังทรงเปลี่ยนน้ำธรรมดาให้เป็นเหล้าองุ่นชั้นเลิศอย่างไร พระองค์ก็ยังทรงช่วยเหลือเราในปัญหาต่างๆได้ฉันนั้น ที่เรากำลังเผชิญปัญหาอยู่ทุกวันนี้ พระองค์ยังทรงช่วยเราได้ พระเยซูคริสต์มีฤทธิ์เดชอำนาจในการให้คนตายฟื้นขึ้นมาได้อย่างไร พระองค์ก็ยังทรงรักษาคนป่วยให้หายได้เช่นนั้น ทำให้คนง่อยเดินได้อย่างไร พระองค์ก็ยังทรงสามารถช่วยเหลือเราได้อย่างนั้นในทุกๆประการ พี่น้องที่รักครับ อย่างที่สองที่เราเห็นจากความรักของพระเจ้า และพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือว่าพระองค์ยังทรงเหมือนเดิมในพระดำรัสของพระองค์ ในมัทธิวนะครับ ในมัทธิวกล่าวว่าในเรื่องนี้ว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าตราบใดที่ฟ้าและดินดำรงอยู่ แม้อักษรหนึ่งหรือขีดขีดหนึ่งก็ไม่สูญหายไปจากธรรมบัญญัติ จนกว่าอะไรครับ จนกว่าที่จะต้องเกิดขึ้นแล้ว ในมัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 18 ได้กล่าวไว้แบบนี้ พระวจนะของพระเจ้านะครับ ในพระคัมภีร์เนี่ยข้อนี้กำลังบอกว่าเราสามารถไว้วางใจในพระองค์ได้ ในพันธสัญญาของพระองค์ได้ 100% เมื่อพระองค์ทรงสัญญาแล้วกับเราแล้วพระองค์จะทรงทำให้ได้ในสิ่งนั้นในสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญา พี่น้องที่รักครับ เราต้องเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตไปกับการรับพันธสัญญาและเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระองค์แม้วันเวลาผ่านไปนานเพียงไหน พระองค์ไม่เคยลืมพันธสัญญาของพระองค์แม้วันเวลาผ่านไปนานเพียงใดก็ตาม แม้วันเวลาผ่านไปอย่างไรก็ตาม แม้โลกใบนี้จะพัฒนาอย่างไร หรือสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนไปอย่างไงก็ตาม แต่พระเจ้าก็ยังทรงเหมือนเดิมที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พันธสัญญาของพระองค์ก็ยังทรงเหมือนเดิม พี่น้องที่รักครับ อย่างที่สามที่เราเห็นว่าพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนั่นคือพระองค์ยังทรงเหมือนเดิมในแผนการและพระประสงค์ของพระองค์ที่มีต่อเรา พระเยซูคริสต์ยังทรงเรียกเปโตรให้เป็นสาวกของพระองค์ ให้ประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ ให้เป็นผู้จับคนเหมือนจับปลา แต่ใน3 ปีนั้นเปโตรก็ยังล้มเหลวนะครับ เขาละทิ้งพระเยซูคริสต์ เขาปฏิเสธพระเยซูคริสต์ แต่พระเยซูคริสต์ไม่เคยล้มเลิกที่จะตั้งใจและจะเรียกเขาให้เป็นผู้ที่จับคนเหมือนจับปลา พระองค์ไปหาเปโตรอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับ และในครั้งนั้นเปโตรเป็นสาวกที่มีคุณภาพประสิทธิภาพสูงมาก เขาเทศนามีคนกลับใจราวๆถึง 3,000 คน ในกิจการบทที่ 2 ข้อที่ 41 เขาได้กระทำการอัศจรรย์โดยทำให้คนง่อยเดินได้ ในกิจการบทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 เขาโต้แย้งกับผู้นำศาสนายิวจนกระทั่งเขาทำให้คนพวกนั้นประหลาดใจ ในกิจการบทที่ 4 ข้อที่ 13 พระเยซูคริสต์จะไม่เปลี่ยนแปลงพระองค์ พระเยซูคริสต์จะไม่เปลี่ยนแปลงพระประสงค์ของพระองค์นะครับ แม้คนเราจะเปลี่ยนไป พระเยซูคริสต์จะไม่เปลี่ยนแปลงพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อเรา แม้วันเวลาเปลี่ยนไป พระองค์ทรงมีแผนการและมีพระประสงค์ต่อชีวิตของเรา แม้วันเวลาผ่านไปนะครับ พระเยซูคริสต์จะทรงกระทำพระประสงค์ของพระองค์ให้สำเร็จในชีวิตของเรานะครับ แม้เราจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็ตาม พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ด้วยการตระหนักแบบนี้ เปาโลจึงพูดอย่างเต็มปากว่า ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ในฟีลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 13 ได้กล่าวไว้แบบนี้ ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราแล้ว ใครจะขวางเราได้ ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 31 ดาวิดก็กล่าวเช่นนี้ด้วยกันว่า มีพระเจ้าอยู่ฝ่ายข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่กลัว มนุษย์จะทำอะไรข้าพเจ้าได้ ในสดุดีบทที่ 118 ข้อที่ 6 แล้วเราล่ะครับ เรามีความมั่นใจในพระเจ้าเพียงไร เรามีความมั่นใจในพระเจ้าขนาดไหน หรือเรามีความมั่นใจในพระเจ้าอย่างไร พระองค์ยังทรงเหมือนเดิม แม้วันเวลาเปลี่ยนไปอย่างไรก็ตาม แม้โลกนี้จะพัฒนาไปขนาดไหนก็ตาม แต่พระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อเราก็ยังเหมือนเดิมจนกว่าจะสำเร็จ แต่ความรักของพระองค์ก็ยังทรงเหมือนเดิมนะครับ แม้กาลวันนี้ อนาคตนะครับ พระเจ้ายังทรงเหมือนเดิมทุกๆเวลา พี่น้องที่รัก เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเหมือนเดิมและไม่เคยเปลี่ยนแปลง ความรักความเมตตาของพระเจ้ายังทรงเหมือนเดิม เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้ายังทรงโปรดเมตตาในชีวิตของเรา พระองค์ยังทรงเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ความรักความเมตตาของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระเจ้าในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพราะน้ำพระทัยของพระองค์ที่เกิดขึ้น สรรเสริญโมทนาขอบพระคุณแด่ความรักความเมตตาของพระองค์ ขอให้ทุกสิ่งนั้นเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ของพระเจ้าที่ยังทรงเหมือนเดิม พระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงผู้ที่เมตตาและให้เรารักพระองค์เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักเรา อธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นพระพรซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ พระองค์ยังทรงเหมือนเดิม แม้วันเวลาเปลี่ยนไปนานแค่ไหนก็ตาม พระเจ้าอวยพรครับ